ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ FM ความถี่ 92 MHz
รู้เรื่องพอเพียง หล่อเลี้ยงชีวิต
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ความรู้เรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อการพัฒนาสังคมและชุมชน พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ โดยอาจารย์มลฤดีสระตัน วิทยากรผู้ให้ความรู้นะคะ ท่านเป็นนักวิชาการอิสระด้านปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และดิฉัน สุกัญญาจันทรสมโภชเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ และผู้ควบคุมรายการนะคะ คืออาจารย์มนทิการสุขขวัญค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะเรามาพูดถึงเรื่องหลักการทรงงานกันต่อนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ เราก็ยังพูดกันในเรื่องของหลักการทรงงานที่ 17 นะคะ ในเรื่องของธรรมชาติช่วยธรรมชาตินะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายเรื่องเลยค่ะที่เรายังไปไม่ถึงนะคะ เพราะว่าอาจารย์เนี่ยได้เล่าขังเอาไว้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ หลักการทรงงานจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ติดตามกับอาจารย์มลฤดีเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณสุกัญญาแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังนะคะ จากคราวที่แล้วเนี่ยเราได้พูดถึงหลักการทรงงานหลักที่ 15 ใช้ธรรมชาติช่วยธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
แล้วก็หลักการทรงงานหลักที่ 16 อธรรม ปราบอธรรม
ค่ะ
แล้วเราก็มาถึงหลักการทรงงานหลักที่ 17 นะคะ ประโยชน์ส่วนรวม นะคะเดี๋ยวเราก็พูดถึงนะคะกับคุณสุกัญญาว่าประโยชน์ส่วนรวมกับส่วนตนเนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นคล้ายๆอันเดียวกัน
ค่ะ
นะคะ ถ้าเราทำเพื่อส่วนรวมเราก็มีส่วนรวมที่เราจะอยู่ได้
อืม
นะคะ ซึ่งทางอาจารย์ได้ให้ตัวอย่างของชาวนากุ้งที่อ่าวคุ้งกระเบน ก็คือเขาทำนากุ้งวิทน้ำดีเข้ามาจากอ่าวคุ้งกระเบน
ค่ะ
แต่ว่าเขาเลี้ยงกุ้งเสร็จเขาปล่อยน้ำเสียออกไปที่อ่าวคุ้งกระเบน อยู่ไปนานวันอ่าวคุ้งกระเบนน้ำก็เสีย เขาก็ไม่มีน้ำดีที่จะวิทย์เข้านากุ้งอีก นะคะ เพราะฉะนั้นประโยชน์ส่วนตัวกับส่วนรวมเนี่ยมันควรจะไปในทางเดียวกัน นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าอีกอันนึงอาจารย์อยากจะให้เราก็ต้องคิดให้ลึกซึ้งนิดนึง การทำเพื่อส่วนรวมเนี่ยนะคะ มันต้องมีคนเสียสละ คนส่วนน้อยที่เสียสละเนี่ยเราก็ต้องคอยช่วยเหลือดูแลเขาด้วยเอายกตัวอย่างนะคะ คุณสุกัญญาเคยได้ยินเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ไหมคะโครงการสร้างเขื่อนนี้ที่จังหวัดลพบุรี
เคยได้ยินค่ะ ค่ะเคยไปเที่ยวด้วยนะคะ
นะอ๋อไปเที่ยวด้วยเหรอคะ
ค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นโครงการพัฒนาขนาดใหญ่เลยนะคะ เพื่อประโยชน์ส่วนรวม แต่ว่าก็ต้องมีคนส่วนน้อยใช่ไหมคะที่เสียประโยชน์ เพราะว่าเขาอาจจะมีทำนาทำไร่อยู่ในที่บริเวณนั้น ซึ่งจะต้องเป็นน้ำจะต้องเข้ามา
ค่ะ
นะคะ เราต้องกักเก็บน้ำไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่พัฒนานั้นเนี่ยเราก็ต้องคอยดูแล
อืม
นะคะ ให้การตอบแทนที่คุ้มค่าแล้วดูแลช่วยเหลือคนส่วนน้อยด้วยนะคะ แล้วก็ที่คุณสุกัญญารู้จักนี่คือไปเที่ยวหรือเปล่าคะ
ไปเที่ยวค่ะ
ค่ะ เพราะว่ามันเป็นแหล่งอันซีนเลยนะคะ คุณสุกัญญาเคยได้ยินไหมรถไฟลอยน้ำเพราะว่าเขาไม่ได้วิ่งทั้งปีนะคะเขาวิ่งบางช่วงนะคะ
ค่ะ
ก็คือว่า รางรถไฟเนี่ยเขาจะสร้างไปตามลัดเลาะไปตามขอบของอ่างเก็บน้ำค่ะ พอมองออกมาเนี่ยเหมือนกับว่ารถไฟเนี่ยแล่นบนผิวน้ำเลย ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นี้นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนี่ยเป็นตัวอย่างของประโยชน์ส่วนรวม แต่ประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยมีคนส่วนน้อยเสียสละให้นะคะ คนส่วนน้อยเนี่ยเราก็ต้องดูแลเขาด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหลักการทรงงานประโยชน์ส่วนรวมหลักที่ 17 ค่ะ
หลักที่17นะคะก็ให้คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมนะคะ แต่ก็อย่างที่อาจารย์บอกค่ะถ้ามัวแต่ไปคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมและประโยชน์ส่วนตนล่ะนะคะเราก็ไม่ได้อะไรเลยมัวแต่ไปเสียสละให้ส่วนรวมนะคะอย่างที่บอกค่ะทุกอย่างต้องอยู่บนความพอดีนะคะ
ใช่ ก็คือคนที่เสียสละเพื่อส่วนรวมเนี่ยเราก็ต้องไป take care เขาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ดูแลแล้วก็ให้ค่าตอบแทนเขาดูแลว่าการที่เขาต้องย้ายออกจากเขื่อนเนี่ย
อืม
บริเวณที่เขื่อนจะมาสร้างเนี่ยเขาได้มีที่ใหม่ที่ดีดูแลช่วยสนับสนุนเขา
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นอันนั้นเป็นหลักการทรงงานหลักที่
ค่ะ
17 ประโยชน์ส่วนรวม คราวนี้มาถึงหลักการทรงงานหลักที่
ค่ะ
18 ค่ะ การพึ่งตนเอง
ค่ะ
พึ่งตนเองนะคะ การในประเทศของเราเนี่ยทางรัชกาลที่9เนี่ยการพัฒนาท่านจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าก่อนนะคะก็จะเป็นปัญหา เฉพาะหน้าที่จำเป็นจริงๆเนาะก็จะเป็นเรื่องของสาธารณสุข ใช่ไหมคะเริ่มต้นนะคะเรื่องของ
ค่ะ
สุขภาวะของคนเราเรื่องของโปรตีนคนไทยขาดโปรตีนอะไรต่างๆเนี่ยนะคะท่านก็จะช่วยดูเรื่องนั้นก่อนแล้วขั้นต่อไปก็คือทำยังไงประชาชนพวกเราเนี่ยถึงจะอยู่ในสังคมได้อย่างพึ่งตัวเอง
ค่ะ อืม
มีอาชีพ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ได้อย่างยั่งยืน นะคะเดี๋ยวขอเชิญพระบรมราโชวาทในปี 2517 มานะคะ การช่วยเหลือสนับสนุนประชาชนในการประกอบอาชีพ และตั้งตัวให้มีความพอมีพอกินพอใช้ก่อนถึงเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งยวด เพราะผู้ที่มีอาชีพและฐานะเพียงพอที่จะพึ่งตนเองได้ย่อมสามารถสร้างความเจริญในระดับสูงต่อไป
อืม
คุณสกัญญาเคยได้ยินไหมว่าพ่อสอนเราให้เราจับปลาด้วยตัวเราเอง ท่านไม่ได้ให้ปลากับเราแต่ท่านสอนให้เราจับปลานี่เคยได้ยินไหมคะ เรื่องของการจับปลาเนี่ย
เคยได้ยินค่ะ
ใช่นะคะเพราะว่าถ้าเกิดสอนให้เราจับปลาเราเป็นไงคะ
แล้วก็จับปลาอย่างเดียว
เราก็พึ่งตัวเองได้ใช่ไหมพึ่งตัวเองได้ไม่ต้องรอเอาปลามาให้ใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นการพัฒนาตามแนวพระราชดำริเนี่ยก็คือ เราต้องพัฒนาให้ประชาชนเนี่ยสามารถอยู่ได้ในสภาพแวดล้อมและสามารถพึ่งตัวเองได้ นะคะ
ค่ะ ไม่ใช่แค่จับปลาด้วยนะคะ
ใช่
ในหลวงท่านก็ยังให้เราเลี้ยงปลาให้เป็นด้วย
ใช่ใช่เดี๋ยวอาจารย์ยกตัวอย่างอันหนึ่งนะคะเกษตรทฤษฎีใหม่อันนี้น่าจะคุ้นๆกัน
ค่ะ
เกษตรทฤษฎีใหม่เคยได้ยินไหมคะ
เคยได้ยินค่ะ
เกษตรทฤษฎีใหม่ต้องถามคุณสุกัญญา อาหารสำหรับคนไทยเราเนี่ยอาหารอะไรเป็นสิ่งสำคัญที่สุด
ข้าว
ใช่ข้าวต้องมีกินใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราจะพึ่งตัวเองได้อันนี้เกษตรทฤษฎีใหม่สำหรับชาวนาเลยนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
พอรู้เปล่าแต่ก่อนเนี่ยชาวนาเขาเป็นไงคะเช่นชาวนาอีสานเนี่ยปลูกข้าวสวย
อืม
ปลูกข้าวสวยเพื่อเอาเงินไปซื้อข้าวเหนียวมากิน ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ต้องปลูกอะไรที่เรากินใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ถ้าจะปลูกให้ทำนาปลูกให้พอให้บริโภคในครัวเรือนเนี่ยสำหรับชาวนานะต้องมีพื้นที่สัก5ไร่
อืม
5ไร่ปลูกนะจะได้ไม่ต้องไปซื้อข้าวมาใช่ไหมคะพึ่งตัวเอง
ค่ะ
นา5ไร่ไม่ต้องไปจ้างเขา
อืม
ทำกันในครอบครัวใช้แรงงานในครอบครัว
ค่ะ
นะคะไม่ต้องจ้างเขาข้าว5ไร่เนี่ยที่จะต้องปลูกเนี่ยมีข้าวเป็นพืชที่ใช้ น้ำเยอะมาก
อืม
ทำไงถึงจะพึ่งตัวเองได้ ใช่ไหมจะรอให้ฝนตกลงมาเอาเกิดฝนไม่ตกล่ะทำไง
อืม ค่ะก็จะเดือดร้อน
ใช่ ใช่เราอยู่ในพื้นที่ที่มีชลประทานหรือเปล่า
ค่ะ
ก็ไม่ใช่เราต้องมีสระน้ำของเราเองค่ะ
อืม
ใช่ไหมจะไปอยากบังพึ่งฟ้าฝนก็กระไรอยู่ใช่ไหมโชคชะตาใช่ไหมคะต้องมีสระน้ำถ้าสระน้ำให้พอที่จะปลูกข้าว5ไร่ต้องมีสระน้ำประมาณ5ไร่
ค่ะ
นะคราวนี้เราพอพูดอย่างนี้ชาวนาส่วนใหญ่ก็จะ โอ้ <laughs> มันพื้นที่เอาไปปลูกข้าวดีกว่าใช่ไหม
อืม ค่ะ
แต่ถ้าคิดดูนะเกษตรทฤษฎีใหม่เกษตรพอเพียงก็บอกว่า ปลูกข้าว5ไร่สระ5ไร่
อืม
อีก5ไร่ปลูกพืชผักผลไม้เลี้ยงสัตว์ แล้วก็อีก1ไร่ไว้อยู่
ค่ะ
ประมาณ16ไร่แต่ว่าถ้าคุณไม่ทำอย่างนี้คุณ16ไร่คุณเอาไปปลูกข้าวทั้งหมด
อืม
1เกิดอะไรขึ้นคะแรงงานในครอบครัวไม่พอ
อืม
15ไร่ที่ธรรมดาเนี่ยไม่พอต้องเป็นไงคะไปจ้างคนอื่นมาเอาเงินไหนที่ไหนจ้างคะ ไปกู้เขามา ไปกู้มาจ้างใช่ไหมคะ
เป็นหนี้อีก <chuckles> ค่ะ
อันที่สองน้ำมีไม่พอ
อืม
น้ำมีไม่พอรอฝนฟ้าหรือรอชลประทานมาให้เขาน้ำเกิดเขาไม่เปิดน้ำล่ะเปิดส่งมาน้ำไม่พอปีนี้แห้งแล้งเขาไม่ส่งน้ำมาให้ ก็เป็นไงคะปลูกข้าวไม่ได้แล้วที่ไปกู้เขามาล่ะคะ เงินกู้เขามา
<chuckles> ก็ต้องใช้หนี้อีก
พึ่งได้ไหมคะ
<chuckles>
อันนั้นยังไม่จบนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดโอเค ปลูกข้าว15ไร่เนี่ยน้ำก็มี น้ำชลประทานเขาส่งมาให้โชคดีปีนั้นไม่แล้งมีน้ำส่งมาให้เราส่งมาให้เรา
ค่ะ
ข้าวราคาตกค่ะ ปีนั้นข้าวราคาตกเพราะทางเวียดนามรู้สึกส่งออกข้าวเยอะข้าวไทยนะคะสู้เขาไม่ได้
ค่ะ
ก็เลยต้องขายในประเทศ
ค่ะ
ปริมาณเยอะราคาตกค่ะ
อืม
เป็นไงคะก็เสร็จอีกค่ะเป็นหนี้ค่ะ
มีเป็นหนี้มีปัญหาทางเศรษฐกิจอีก
ใช่เพราะฉะนั้นนี่เราก็ต้องคิดไว้ก่อนเลยว่าทำยังไงถึงจะพึ่งตัวเองได้
ค่ะ อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ก็อย่างที่เล่าให้ฟังก็คือต้องแบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่งมาปลูกข้าวแบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่งมาทำเป็นสระน้ำ
สถานีวิทยุศึกษา
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
สระปลูกข้าวแล้วก็ทำไร่แล้วก็ต่างๆเป็นต้น อันนี้เป็นหลักการพึ่งตัวเองช่วยตัวเองไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอะไร เราอยู่ได้ไหม
อืม
วิกฤตมีอะไรบ้างคะคุณสุกัญญาวิกฤตต่างๆมีวิกฤตโควิด
วิกฤตโควิดเนี่ยโรคระบาด
ใช่แล้วก็มีวิกฤตต้มยำกุ้งตอนนั้นวิกฤตทางเศรษฐกิจ
ค่ะ อ่าเป็นวิกฤตทางเศรษฐกิจ ค่ะ
อันล่าสุดเลยวิกฤตโควิด
อืม
อาจารย์มีเพื่อนอยู่เป็นไงคะถูกเลย์ออฟค่ะ
ค่ะ
ถูกตกงาน
อืม
แล้วทำไงถึงอยู่ได้ล่ะตกงาน
ต้องพึ่งตนเองนั่นแหละ
ต้องพึ่งตนเองต้องมีเงินสำรองเผื่อฉุกเฉิน
ค่ะ
ประมาณ6เดือน
อืม
เผื่อไว้ค่าใช้จ่ายเรา6เดือนเนี่ยโชคดีเขามี
อืม
ใช่ไหม
แล้วถ้าไม่มีทำไง
นี่ก็พึ่งตัวเอง ไม่มีทำไงคะอ้าวอย่างนี้ก็มีต้องไปกู้อีกอันนี้ก็ลำบากแต่ว่าหรือไม่ถ้าไม่มีเรา
ค่ะ อืม
คนส่วนใหญ่ที่ทำก็คือกลับไปบ้านกลับไปต่างจังหวัด
กลับไปอยู่บ้าน
ใช่ไปปลูกพืชปลูกอะไรกินยังมีที่อยู่
ต้องประหยัดอยู่อย่างพอเพียงก่อน
ประหยัด ใช่ใช่อยู่ในเมืองนี้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
อันนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นการพึ่งตัวเองเนี่ย ก็เราก็ต้องตอนนี้เราก็ต้องคิดแล้วทุกคนเนี่ยอย่างน้อยเราควรจะมีเงินสำรองเผื่อฉุกเฉิน
ค่ะ
อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้
ใช่ค่ะ
สุขภาพวิกฤตได้ไหมสุขภาพ
ได้ค่ะ
เกิดเป็นโรคร้ายเป็นได้ อาจารย์บอกเลยอย่างโรคพวกโรคร้ายโรคร้ายแรงเนี่ยบางทีนะยามันไม่อยู่ในบัญชีที่เบิกได้
อืม ใช
เบิกไม่ได้นะคะก็ต้องมีเงินสำรองไว้ด้วยนะคะถึงแม้จะเป็นข้าราชการหรืออะไรก็ตามเนี่ย
่ ค่ะ
มีเงินสำรองหรือมีเงินประกันสุขภาพไว้ นะคะอันนี้ก็เป็นการประยุกต์ใช้หลักการทรงงานหลักที่18การพึ่งตัวเองค่ะ
ค่ะ ไปจนถึงหลักการที่18แล้วนะคะอย่างที่อาจารย์บอกนะคะ การพึ่งตัวเองหมายความว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่าเราต้องมีการป้องกันเหมือนคิดล่วงหน้าไว้ก่อน
ใช่
ถ้าเราเกิดวิกฤตอะไรขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องวางแผนไว้ก่อนว่าเราจะต้องแก้ปัญหาตรงนั้นยังไง
ใช่
นะคะอย่างโรคระบาดเนี่ยเราก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่า
ใช่
เราจะเกิดวิกฤตตรงนี้ ล่าสุดดีกว่าแผ่นดินไหว ก็เป็นวิกฤตเหมือนกันนะคะ
อ๋อ อ่าใช่ใช่
บางคนเนี่ยที่พักก็มีการ จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวก็มีรอยร้าว
อืม
เหมือนที่มีออกข่าวนะคะที่
ใช่ใช่
อย่างคอนโดเนี่ยนะคะ
ใช่
พื้นแตกมีรอยร้าว
ใช่
ทำยังไง
ค่ะ
นี่ก็ต้องมีการป้องกันวางแผนล่วงหน้าเหมือนกัน
คือแต่ก่อนเนี่ยเราไม่มีความเราไม่คิดเลยนะว่ามันประเทศไทย
จะเกิดขึ้น
อยู่ในแหล่งแผ่นดินไหว
ใช่
ใช่แต่ตอนนี้คงต้องเปลี่ยนใหม่แล้วจากการที่เรามีความรู้อย่างนี้เนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำให้เราต้องเขาเรียกว่าสร้างภูมิคุ้มกันแล้ว
อืม
ใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะ เราต้องคิดก่อนแล้วเราก็ไม่รู้จริงๆว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นอยู่มาจนขนาดนี้แล้วนะคะ <laughs> ก็ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวในประเทศไทย
เดี๋ยวตอนนี้เรารู้แล้วมีความรู้แล้วก็คือเราต้อง หมอบ
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรเกาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็หลบเนี่ยเนาะเออ
อืม อย่างเมื่อก่อนสึนามิ
ค่ะ
ไม่เคยเกิด
ใช่
พอเกิดสึนามิปุ๊บ
ค่ะ
ก็สร้างมาตรการป้องกันนะคะวิธีการ
ใช่ ใช่
หลบสึนามิทำยังไงนะคะ
ใช่ใช่นะคะก็คือคิดถึงปัญหาต่างๆไว้
ค่ะ
แล้วคิดไว้ว่าเอ๊ะถ้าเกิดปัญหานี้วิกฤตนี้เราจะพึ่งตัวเองได้ยังไง
ค่ะ
นะคะ
อืม
นี่คือหลักการทรงงานหลักที่18การพึ่งตนเองค่ะ
ค่ะ ไปถึงหลักการทรงงานที่19นะคะอีกสักหลักการค่ะอาจารย์คะหลักการทรงงานที่19คืออะไรคะ
อันนี้ชื่อหลักการเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ อันนี้เอามาไว้ย้ำอีกทีหนึ่งที่หลักการทรงงานด้วยนะคะ
ค่ะ
กลัวลืมกันค่ะ
อืม ค่ะ
ก็คือคุณสุกัญญาจำได้ใช่ไหม มันมีรหัสของเรานะคะ รหัส 2 3 แล้วก็
3 4
4 นะคะ 2 ก็คือเงื่อนไข
ค่ะ
พอจำได้ไหมเงื่อนไขหรือ input เนี่ยที่ต้องมีก่อนเนี่ยก็คือ
2เงื่อนไข
ใช่มีความรู้คู่กับ
ค่ะ คุณธรรม
ใช่ ความรู้และคุณธรรมเป็น2เงื่อนไขนะคะ
ค่ะ
พอมี2เงื่อนไขแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะมี3ห่วง
ค่ะ
หรือ3หลักการในการตัดสินใจตามมา
ค่ะ
ก็คือความมีเหตุมีผล ความพอประมาณ และการมีระบบภูมิคุ้มกันในตัวเอง
อืมค่ะ
พอมี3ห่วงแล้วเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงที่จะเกิดผลลัพธ์4มิติ
ค่ะ
ความสมดุล4มิตินะคะ ที่จะนำไปสู่ความยั่งยืน4มิตินี้ก็คือด้านวัตถุหรือด้านเศรษฐกิจเงินเงินทองทองพูดง่ายๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ด้านของสังคม
ค่ะ
ความสัมพันธ์นะคะ ด้านสิ่งแวดล้อม แล้วก็ด้านวัฒนธรรม
อืม
เพื่อเกิดความสมดุลพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง นะคะซึ่งตอนนี้การเปลี่ยนแปลงรุนแรงมากนะคะทั้งสภาวะอากาศอะไรต่างๆนานา
อืม
เพราะฉะนั้นในนี้คือหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง2เงื่อนไข3ห่วงและ4มิติ
อืม
2 3 แล้วก็4ค่ะ
ค่ะหลักการเศรษฐกิจพอเพียงที่อาจารย์พูดมาเนี่ยค่อนข้างที่จะครอบคลุมแล้วก็ให้ความยั่งยืนอย่างที่บอกค่ะเมื่อกี้ก็เชื่อมโยงกันว่าในเรื่องของวิกฤตที่เกิดขึ้นนะคะถ้าเราใช้หลักการของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะคะก็สามารถช่วยกู้สถานการณ์กู้วิกฤตตรงนี้ได้ด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะ ในเรื่องของคุณธรรมนะคะก็สำคัญมากในยุคนี้ซึ่งเราก็จะเห็นว่า ความถดถอยในเรื่องของ วัฒนธรรมหรือความถดถอยในเรื่องของคุณค่าในสังคมก็ยังมีอยู่ในปัจจุบันนะคะ
คืออาจารย์พูดเลยปัญหาหลายๆปัญหาเนี่ยเกิดขึ้นเพราะความโลภ
<laughs>
นะคะง่ายๆเลยความโลภของเราเองนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นั่นเพราะฉะนั้นเรื่องสตินี่เป็นเรื่องที่สำคัญมาก
อืม
เนาะพอมีความโลภมาความรู้อะไรแบบมองข้ามหมด <laughs> นะคะมันกลายเป็นอย่างนั้นไป
จริง
นะ
จริง
เออ
เวลาที่คืออย่างหนึ่งค่ะอาจารย์ที่เราจะเคยเห็นนะคะเรื่องของความโลภเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างเช่นว่าเราไปกู้หนี้ยืมสินมา แล้วไปยืมมาปุ๊บวันหนึ่งเราทำงานได้เงินก้อนมา คือแทนที่เราจะเอาเงินตรงนั้นอะไปใช้หนี้ แต่ด้วยความว่าอุ๊ย ฉันได้เงินมาฉันได้เงินก้อนมาฉันอยากมีเงินใช้อะฉันอยากใช้เงินก่อนอะ ฉันก็ไม่คืนไม่จ่ายหนี้
ค่ะ
พอสุดท้าย เป็นไงคะ หนี้ก็ยังอยู่เท่าเดิม
ค่ะ
ถึงเราได้เงินมาเราไม่จ่ายหนี้สุดท้ายเราก็
สถานีวิทยุศึกษา
ยังต้องนั่งใช้หนี้ต่อไป
ค่ะ
ค่ะนี่เป็นการวางแผน
เราเจอดอกเบี้ยด้วยนะคะ
เจอดอกเบี้ยใช่ค่ะ
ดอกเบี้ยบัตรเครดิตน่ากลัวมาก
<laughs> ใช่คือมันมีเหตุการณ์อย่างนี้จริงๆ
ใช
คือถ้าได้เงินมาหรือว่าทำงานมาหรือได้เงินมาสักก้อนหนึ่งเนี่ยสิ่งแรกที่คุณต้องทำก็คืออาจจะต้องไปใช้หนี้ก่อนนะคะอันดับแรก
่ ใช่ใช่
นะคะ แต่ไม่ใช่ว่าใช้หนี้จนตัวเองไม่เหลือแต่ตัวเองใช้หนี้ให้พอประมาณนะคะแล้วก็ วางแผนนะคะว่าเราจะมีการแก้ปัญหากับเศรษฐกิจของตนเองอย่างไรเนี่ยนะคะก็เป็นสิ่งหนึ่งนะคะในยุคปัจจุบันเนี่ยปัญหาในเรื่องเศรษฐกิจเรื่องของการเป็นหนี้บัตรเครดิตก็ค่อนข้างเยอะด้วย
ใช่ถ้าไม่จำเป็นไม่อยากให้ก่อหนี้
ค่ะ ค่ะ
เนาะ คือมันหนี้มันเหมือนกับคล้ายๆว่าคือเวลาเราซื้ออะไรเนี่ยเราต้องใช้เงินที่เรามีอยู่
ค่ะ
ใช่ไหมคะแต่ถ้าเราไปใช้เงินในอนาคต
อืม ค่ะ
อย่างเงี้ยใช้บัตรเครดิตเป็นการใช้เงินในอนาคตเนี่ย
ค่ะ
ในอนาคตเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ใช่ไหม
แต่ถ้าก่อหนี้สามารถวางแผนการใช้เงินได้อันนี้ก็
อืม อันนี้ก็โอเค
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาใช่ใช่
เออ นี่เป็นเรื่องของการวางแผนของแต่ละบุคคลการจัดการตัวเองของแต่ละบุคคล
ใช่ ใช่ ใช่
นะคะอันนี้คือเป็นหลักการที่ใช้ซึ่งเคยเกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
ใช่ เป็นหลักคิดหลักการตัดสินใจ
เป็นหลัก ค่ะใช่ค่ะตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็คือ2เงื่อนไข 3 ห่วง
4 มิติ
4 มิตินะคะ
ใช่
แล้วหลักการนี้ใช้ได้ไปตลอด
ใช้ได้ทุกเรื่องค่ะ
ทุกเรื่องด้วย
ค่ะ
ทุกเรื่องราวในชีวิตประจำวัน ทุกเรื่องราวในการทำงาน
ใช่ค่ะ
แม้แต่เรื่องของการศึกษา
ค่ะ ใช่
มันมีความยั่งยืนนะคะ คุณผู้ฟังคะ ก็อยากจะให้ยึดหลักตรงนี้นำไปใช้
เป็นหลักที่ได้รับการยอมรับจากองค์กรสหประชาชาตินะคะ ว่าสามารถนำสู่ความยั่งยืนได้
นี่ก็เป็นหลักคิดหลักการของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เดี๋ยวยังมีต่อค่ะ ในตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะคะ เรามาฟังอาจารย์กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ รู้เรื่องพอเพียงหล่อเลี้ยงชีวิต หมดเวลาแล้วนะคะ ทั้งนี้ขอขอบคุณอาจารย์มลฤดี สระตัน นักวิชาการอิสระด้านปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ที่มาให้ความรู้กับคุณผู้ฟังในวันนี้ค่ะ และดิฉันสุกัญญาจันทสมโภชค่ะ ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ